หลายคนอาจไม่เคยคิด โลกนี้มีทรัพยากรมากพอที่จะเลี้ยงคนทั้งโลกให้อิ่ม อยู่สบายทุกคนได้ แต่ความจริงคือ วันนี้มีคนต้องกินข้าวเหนียวจิ้มหมาม่าเพราะไม่มีเงินซื้อกับข้าว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง กินอาหารมื้อละหมื่น กินไม่หมดก็ทิ้งอย่างไม่เสียดายทำไมความจริงมันถึงโหดร้ายขนาดนี้คำตอบคือ ความเหลื่อมล้ำทุกวันนี้ไม่ได้โตแบบเส้นตรงแล้ว มันกำลังโตแบบยกกำลัง มี แปด เครื่องจักรที่ทำให้คนสองฝั่งแยกห่างกัน จนเหมือนอยู่คนละโลก หนึ่ง. สมองกรอง สมองเรามีตัวกรองสิ่งที่เราโฟกัส เหมือนคุณใส่แว่นสีอะไร โลกก็กลายเป็นสีนั้น ถ้าโฟกัสโอกาส สมองจะหาทางรอดให้ตลอด ถ้าโฟกัสไร้สาระ สมองก็หาทางหนีปัญหา นี่คือจุดเริ่มต้นที่แยกคนออกเป็นสองเส้นทาง สอง. เงินเฟ้อ เงินเฟ้อคือราคาของที่แพงขึ้นทุกปี คนรวยถือที่ดิน หุ้น ธุรกิจ ราคาสินทรัพย์ขึ้นก็รวยขึ้นอัตโนมัติ คนจนถือเงินสด มูลค่าลดลง ก็จนลงเรื่อยๆ แล้วยังมีอีกเรื่องที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน คนจนซื้อของกินของใช้จากร้านค้าปลีก ซื้อทีละนิด ทีละชิ้น ราคาต่อหน่วยแพงกว่ามาก แต่คนรวยมีเงินซื้อของแบบแพ็คใหญ่ในห้าง เฉลี่ยต่อหน่วยถูกกว่ามาก ผลก็คือคนจนต้องจ่ายแพงกว่าตั้งแต่ต้นทาง ทั้งที่มีเงินน้อยกว่าอยู่แล้ว มันเหมือนแข่งวิ่งที่คนรวยวิ่งบนสายพานที่พาไปข้างหน้า แต่คนจนวิ่งบนสายพานที่ไหลถอยหลัง สาม. แอดโฆษณา โลกออนไลน์ไม่ได้โชว์ทุกอย่าง มันโชว์เฉพาะสิ่งที่คุณชอบ ถ้าคุณชอบเรียนรู้ มันก็ป้อนความรู้ โอกาส ธุรกิจ ถ้าคุณชอบไร้สาระ มันก็ป้อนแต่ดราม่า การพนัน ข่าวลือ โซเชียลเลยไม่ใช่กระจกสะท้อนธรรมดา แต่เป็นตัวเร่งคูณสิ่งที่คุณสนใจ สี่. เอ ไอ เอ ไอ คือเครื่องทวีคูณพลัง คนมีทักษะใช้ เอ ไอ ทำงานแทน สิบ คน คนไม่มีทักษะถูก เอ ไอ แย่งงานทันที นี่คือเส้นแบ่งใหม่ ไม่ใช่รวยหรือจน แต่คือใช้ เอ ไอ เป็นหรือไม่ ห้า. การศึกษา การศึกษาเหมือนประตู คนรวยซื้อกุญแจได้ คอร์สดี หนังสือดี เครื่องมือใหม่ ภาษาอังกฤษ คนจนได้แต่ประตูเก่า หนังสือเก่า ข่าวปลอม เนื้อหาต่ำคุณภาพ ผลคือคนสองฝั่งไม่ใช่เริ่มไม่เท่ากัน แต่เรียนต่างกันทุกวัน หก. เครือข่าย โอกาสส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากฝีมืออย่างเดียว แต่มาจากคนรู้จัก คนรวยจับกลุ่มกับคนรวย ชวนลงทุนดึงกันขึ้น คนจนจับกลุ่มกับคนจน แชร์แต่ปัญหาหนี้ ความกลัว เครือข่ายคือบันไดล่องหน ฝั่งหนึ่งปีนขึ้น อีกฝั่งจมลง เจ็ด. สุขภาพกายใจ สุขภาพก็คือทุน คนรวยกินดี พักผ่อนดี มีหมอดี ทำงานเต็มพลัง สร้างเงินเพิ่ม คนจนกินถูก เครียดสะสม ป่วยเรื้อรัง เสียเงินรักษา ทำงานน้อยลง นี่คือวงจรที่ผลักให้ห่างกันต่อเนื่อง แปด. เวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่โหดที่สุด คนจนทำงานประจำวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่มีเวลาเรียนรู้ใหม่ คนรวยซื้อเวลาคนจน ตัวเองมีเวลาว่างไปอัปเกรดความรู้ คิดแผน ลงทุน ผลคือ คนจนใช้เวลาแลกเงิน คนรวยใช้เงินซื้อเวลา แล้วเอาเวลาไปสร้างอนาคต เมื่อ แปด ปัจจัยทำงานพร้อมกัน นี่ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ จนเป็น แปด แต่มันคือ สอง ยกกำลัง แปด เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก เพราะทุกปัจจัยไม่ได้ทำงานแยกกัน แต่มันเสริมกันเป็นลูกโซ่ ฝั่งหนึ่ง สมองโฟกัสดี เงินเฟ้อเอื้อ ซื้อของถูกกว่า แอดป้อนโอกาส เอ ไอ คูณพลัง การศึกษาดี เครือข่ายดึงขึ้น สุขภาพเสริม เวลาซื้อมาอัปเกรด รวยแบบพุ่งจรวด อีกฝั่ง สมองโฟกัสผิด เงินเฟ้อกัดกิน ซื้อของแพงกว่า แอดป้อนดราม่า เอ ไอ แย่งงาน การศึกษาถูกจำกัด เครือข่ายถ่วงลง สุขภาพพัง เวลาโดนดูดไปกับงาน routine จนลงแบบไร้ทางไล่ทัน นี่คือโลกใหม่ที่เหลื่อมล้ำแบบยกกำลัง เหมือนฝั่งหนึ่งขึ้นยานอวกาศ อีกฝั่งติดอยู่ในหลุมลึก และทุกวันช่องว่างไม่ได้กว้างขึ้นทีละนิด แต่มันขยายแบบ exponential คำถามคือวันนี้คุณโฟกัสอยู่ฝั่งไหนของโลกใบนี้ ถ้าไม่อยากเดินลงหลุมที่ลึกลงไป แบบไม่เห็นก้น บันทึกคลิปนี้ไว้ Skill to Cash จะเปลี่ยนความคิดตั้งต้นของคุณ เพราะมันคือประตูบานสำคัญ ที่จะตัดสินว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน และจะจูงมือคุณไปในทางที่ดีกว่า